ยิงใส่หน้าทำไมมายิงทางนี้ เอาเลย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 
ใหญ่ ไม่โดนพี่
ไม่โดนว่ะ <laughs> ปลามันไหลเข้ามานะต้องเผื่อน้ำด้วยนะ วันนั้นออฟยิงไม่รู้กี่ทีไม่โดนเลย แล้วยิงปลาแรดไม่เหมือนกันปลาแรดแม่งส่วนน้ำมันจะตื้อถ้าไอ้ปลาจีนเนี่ยมันไหลมากับน้ำต้องเผื่อน้ำไหลด้วย
แสดงว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่อยๆนะ
นี่ก็พักเนี่ยพอสายๆก็หมดวันนั้นก็สัก4 โมงพอออฟมาได้สักพักก็หมด แต่ปลาแรดก็จะแบบนี้ปลาแรดก็น่าจะล่องเพราะน้ำมันไม่ดีอะ จะลงจะลงแล้วจะลงแล้ว นี่แน่
อยู่ปะ
โดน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 ตัวนี้โดนละ <laughs> ตัวแรกของไอทิศ <laughs> หลุดอีก แต่อ้วนดีอ่ะ สั้นๆยังไงวะตัวนี้
ตัว
เมีย
ไซส์ปลาบ่อเลยเนี่ย
ปลาบอ
ปลาบ่อออก ไซส์ปลาส้มเลยเขาทำปลาส้มรุ่นเนี้ย
โอ้เจ๋วเลยนะ
ใช่
ทำเป็นป่ะ
ไม่เป็น กินเป็นอย่างเดียว
ผมว่ากิน
<laughs>
พูด
นะ
แล้วถ้าพูดไทยพูดมัน แต่พวกมันใช้พวกแค่ เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลือดออกเลยอะกลางน้ำ
แรงเส้นต้องสุดอย่างเดียว
เต็มคาราเบล
ปลาให้ปลา
กลางลำ ปลาจีนครับ เอาให้พอไห่จะได้เป็นปลาส้ม
ทำเจียวเลยอย่างเงี้ย
ปลาส้มปลาจีน
มีเท่าไหร่ทำหมด เก่ง โอ้อยู่
เฮ้ยตัวเล็กจังวะ
รุ่นเดียวกันเลย
เล็กกว่าต้องเยอะ
เออเล็กกว่าด้วย
เรือน้ำก็ตัวดีนะ
เออมั่นเว้ย
โอ้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยที่เขายิงไม่โดน <laughs> ใหญ่กว่านี้เยอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะไปเรื่อย ตัวเล็กเราอยู่หมด
ตัวเล็กก็หมานแท้ตัวใหญ่ผิด
ใส่แม่งน่วง พี่ใส่ร้อยร้อยยี่
ของเรา120
ต่ำนะ
ครับ
เฮ้ยของเราคาดไปเลย อะไรวะ
ตรงนี้พวกเห็นมันมีขุยอยู่
อ๋อไม่ได้คาด
รูดฟอง
<laughs> หลุดปม อะไรวะ แจกดอก
ขมวดด้วยถามพ่วง
ฮะ
พี่ขมวดเฉยๆนะ
เขาขมวดอะแล้วทำไมรุด
พี่ขมวดแบบนี้แค่นี้เลยใช่ปะ
<laughs> เออ
แต่ว่าเนี่ยขมวดอย่างเงี้ยมันอยู่ดีนะเนี่ย แล้วก็เข้าอย่างเงี้ย
อ๋อสองรอบอะ
เนี่ยแล้วก็หักคอให้มันหักคอ เนี่ยหักคอใส่ไปอย่างเงี้ย แล้วมัน
มันปลดยากปะล่ะ
เราหยิบตัวนี้เลยแต่ถ้าไปหยิบมั่วมันจะไม่ออกฮะ
มันโตดิ ปมมันโตหน่อย
แต่พอมันจะโตหน่อยแต่ว่ามันไม่เอายิงเลย
ไหนอ่ะ โอ้ยใช่ปลาแดง
ไม่โดนอะไรวะ
ไม่โดน
ไม่ลงที่ตัวเลย
แดงมา ปลาแดงมา เหย่ขาวมา
อยู่ไหม
ตอนแรกเพื่อนใช่ไหมหรอ
<laughs> จม เออมันจมเร็วเมื่อกี้มันเผินขึ้นมา
เออมาไม่ยิงอ่ะ
น้ำมันไม่ดีไง
โดน
เรียบร้อยโดน
อยู่เนี่ยดังลึก
เต็มคาราเบลอีก
จีน
ดีไง
ครับ มันก็มาเรื่อยๆแต่พี่นุ้ยบอกว่ามันมาแค่ช่วงเช้านี่แหละ ตัวไม่ใหญ่มันตัวแค่ ไม่ใหญ่หรอก
ที่
ตัวแค่ประมาณครึ่งโลอะไรเงี้ย โอ้ถ้าพี่ขี่รถมาก็เอื้อกเลย ได้ ทำไมว่างไง
โอ้โห
ไม่ต้องยากวะทำงานไปก่อน
กลางลำเฮ้ยจะหลุดแล้วอ๋อไม่หลุดนะ
เดี๋ยวเข้าไปห้า ไอ้ดอกไอ้เล็กเล็กที่ท้าตัวยังมีวะ
โหมันพ่นน้ำออกมาเยอะแยะเลย
โอ้งานเลย ขอโทษ
จะ ไม่ได้ตั้งไง แล้ว จะลองทราบ
ให้ยิงไม่ยิงคุยโทรศัพท์
แบบแม่นไม่แม่น
อยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
ระวังรถกดเรือเขาเลย
มีหน้าขาวตัวหนึ่งแล้ว
เหรอ
หน้าบ้าน
ตายไม่ตาย ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยใครเป็นคนเห็นนะใครเห็นคนแรก ยิงเลยใครเห็นคนแรกยิงเลย ไม่มาอีก ใครจะยิง
เอาสู้ยิงปะ
ไม่เอา ให้คนเซียนยิงให้หมด
โอ้โห ยิงปากนะ
แล้วก็ไปยิงทำไมตรงนี้อ่ะนี่จะถ่ายมาเฉยๆไปยิงนู้นมา
เอาคิดว่าจะยิง
ยิงดิ
ส่วนหัว
ร่วงหัวเรือเลยนะ
โห ไม่ตายว่ะ
บอกเลยไม่ตาย
ข้ามเลย วิ่งข้ามหัวเลย
ไม่โดนเลยทั้งดอก
ไม่โดนเลย
แรดไง
แล้วไม่ได้จับปืนนานไม่รอดก็ข้าม
ปลาแรดไง
ปลาจีน
มายิงรอดเยอะขนาดนั้น
สองดอกไม่โดนเลย
พอเราเริ่มยิงมันโบกห่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พ้นเลย
หางไหวไง
ปลาลอยตามน้ำเอาแต่รอดเหรอมันไม่ข้ามเหรอ
รอด ก็กล่าวว่ามันก็ไล่มาห้าไอ้รอดเต็มเลย เฮ้ย โผล่ไกลเลย
ได้ปะ
ไกล
ไกลอีก
ผมใส่สายใหญ่
จะใช้ตัวนั้นไหมล่ะ
น่าจะใส่
อ๋อไปโผล่ไกลเลย ไม่ตาย มันแน่ว่ะ จะยิงติดไปแล้วเนี่ย ยางสามเส้นน่ะ
เส้นเดียว
โดน แล้ว โดนไหม โดนเปล่าวะ
โดนเห็นโดนท่อนหัว
ไม่โดนวะ
ไม่โดนหรอ
ไม่โดน
ผมเห็นโดนท่อนหัวไม่เหรอ
เหมือนมันพาสายนะ
โดนนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ เฮ้ยไม่โดน
ไม่โดนนี่อะไรมันเนี่ย
เหมือนมันโดนท่อนหัวเลย
<laughs> คนเขาเก็บกดมานานไม่ค่อย ดำ ใหญ่ปะ
มันขึ้น2 ทีแล้ว
เอาแล้วก็ต้องเอาเนี่ย
ตอนแรกมันขึ้น
ถ้าเห็นตัวยิงเลยเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวดึงแล้วไม่มา ดึงสาวกลับ ไหนละปลา หลุดมาแล้ว แดกอีก ฮะ <laughs> เอาดอกไปกินอีก เวรกรรมกรรมของเวร ตัวใหญ่ปะล่ะ เป็นโล
ข้ามไว้พันในบ้าน
โอ้ แน่นอน เนี่ยปลาแป้นมันลอยๆ โอ้ยไม่ถึง
ปลายังไม่ลงเลย แนวเดียวกันหมดเลย
อะไรกันวะ
ปลายังดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ทำไมยิงไม่ถึงวะ
เราคิดว่าปลามันจะลงไง
เฮ้ยมันไหลไปกับน้ำปลาน่ะ
ใช่
มันทิ้งตัวไปกับน้ำ
สามรอบกับแนวเท่ากันเลย
ปลามันทิ้งตัว
บอกแล้วเดี๋ยวดุกดิกดุกดิก แสดงว่าไม่มา
เฮ้ยเข้าอะ
มันลงไม่ทันแล้วมันลง
หมาเปล่า หมาเปล่าตึงจัง ขวางเหรอ มันอยู่กับที่เลยอะมันไม่เทเลยอะ ใช่ไม่เทเลย ใหญ่ไหม
ยังอยู่ใหญ่
เหรอ เป็น10
เนี่ยมาแล้วมาค่อยๆมาเรื่อยๆ
เฮ้ยมันขวางมันสอดแล้วใหญ่วะ ซื้อไปก่อนซื้อก่อนใจเย็น มันสอดอะไรสักอย่างอะ ตรงไว้ก่อน ขึ้นตรงไหนอะ
ขึ้นข้างหน้า
อ๋อหน้า บอกโอ้โหเขาได้ปรากฏกันตัวละโล2 โลเมื่อเช้า
เนี่ยมันสอดแล้วไม่รู้จะปลา
มันสอดอะดิ ปลามันยังอยู่อยู่ เชือกเปล่าวะ โอ้โหตัวนั้นก็ใหญ่
ปลาไม่ไปด้วยเนี่ย
ทิ้งตัวแล้ว เบื่อมันอย่างนี้แหละ
แล้วปล่อยมันไปปะ
มันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ดึงกลับก็เลยไม่มา
ลองปล่อยดิ ย่อน
ปลามันหันหัวเข้าไปนู่นพอดี
เหรอ
ตัวนี้ตัวเครื่องร่างดำ
มาไหม ไม่มา
ใส่ใหญ่
ใหญ่
106
105นะ
ถึง135
135ปลาแพะแล้ว
จบ
เบื่อ ขาด
ตายลังอีกแล้ว
เนี่ยมันพันอะไรไม่รู้เนี่ยถ้าสายยังพันอยู่เลย
ฮะ ตายลังอีกแล้ว
แง่
ขาดแค่ไหนครับ
นู่นเม็ดไปนู่น